นั่ง First Class คนเดียวทั้ง flight ให้ดูว่า First Class flight ที จี หกสองสองนะฮะจะเป็นยังไง เป็นสัญลักษณ์ของการมานั่ง First Class ก็คือจะต้องเป็นชุดนอนนะครับนี่มารีวิวห้องน้ำของ First Class ให้ดูว่าเป็นยังไง First Class มีอินเทอร์เน็ตฟรี ก็จะมีรหัส Wi-Fi ตรงนี้ให้นะครับว่า Happy เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แชมเปญไวน์ที่ถูกเปิด อ๋อ จบ flight เททิ้ง สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้จะเป็น อี พี พิเศษนะ ที่ได้รีวิว First Class สายการบินไทยนะครับ flight ที จี หกสองสอง นะครับ จากกรุงเทพไปที่โอซาก้านะครับ คือจริงๆอ่ะไม่ได้กะจะมาอัดคลิปหรือว่าถ่ายคลิปอะไรเลย แต่ว่าเหมือนคอนเทนต์วิ่งเข้าหาชีวิตนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องเจอประสบการณ์นี้คือ ให้ทุกคนดู นั่ง First Class คนเดียวทั้ง flight คือก็คือจริงๆ อันเนี้ยคือมัน take off แล้วเนาะแล้วก็คือเนี่ยจริงๆ จริง ๆ คือเขาอ่ะ จะต้องแบบว่าใช้คำว่าอะไรอ่ะ เป็นไฟ dim ๆอ่ะ แต่เรานั่งคนเดียวทั้งโซนอ่ะ แล้วพี่เขาบอกว่า เออ พอดีเห็นคลิปคุณ MhorRitz อ่ะ รีวิว First Class ของการบินไทยอ่ะ ตอน flight จากนาริตะมาที่กรุงเทพใช่ไหมเออ พี่เขาเลยว่ารอบเนี้ยคุณฤทธิ์เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครอยู่บน flight นั่งคนเดียว First Class คนเดียวนะฮะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวให้ดูกันว่า เออไหนๆบรรยากาศก็เป็นใจใช่ไหมให้ดูว่า First Class จากกรุงเทพไปที่โอซาก้า flight ที จี หกสองสองนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ ได้เลยครับพี่ อันนี้กล้องหน้า อันนี้ก็เสิร์ฟแรกใช่ไหมครับ อ๋อคาเวียร์ครับ แต่ยังไม่มา โอเคครับ ครับ ครับ นี่นะครับก็จะเป็นเสิร์ฟแรกนะครับเขาก็จะเสิร์ฟเป็นคาเวียร์มาก่อนเลยนะครับเนาะก็รีวิวนะฮะรีวิวใช่นะครับวอดก้าไม่รับครับเชื่อจ้ะผู้โดยสารหนึ่งแต่ว่าผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลประจำ First Class สองคน จ้ะแน่นเลยทีนี้นะครับเขินเอาจริงๆเขินนะเนี่ยเขินแต่ว่าพี่เขาก็ปิดม่านอยู่ข้างหลังก็ถ่ายไปนะอ่ะจริงๆมันก็พิเศษตั้งแต่ตอนตอนที่เราให้คนรถมาส่งใช่ไหมแล้วก็ก็จะมี service ถ้าเกิดใครที่เคยลงที่ประตูหนึ่งก็จะเจอว่าจะมีพี่ที่ใส่เสื้อสีเหมือนเหลืองๆทองทองๆอ่ะอ่ายืนอยู่ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นพี่เจ้าหน้าที่ที่รอรับ First Class โดยเฉพาะ พี่เขาก็จะช่วย service นะครับยกกระเป๋าลงจากรถเข็นกระเป๋าให้ แล้วก็จะมีทางเช็คอินพิเศษนะครับที่เขาก็จะพาไปที่จะเช็คอินเฉพาะ First Class เท่านั้น จากนั้นเนี่ยตรงจุดผ่านตมนะครับถึงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขิน โอเค ตรงจุดผ่านตมก็จะมารวมกับ Business Class นะครับ แล้วก็ผ่านตมตามปกติ จากนั้นพี่ที่เป็นเหมือน butler นะครับที่ที่รับเราตั้งแต่ตรงหน้าประตูอะครับเขาก็จะเหมือนเดินมาส่งเรานะครับ ช่วยลากกระเป๋าเดินมาส่งเราอยู่ที่ตรง lounge นะครับ ก็จะมี lounge First Class แยกไปอีก lounge หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ใน lounge ของ First Class ก็ข้อดีก็คือจะเงียบกว่าคนน้อยกว่า Business Class นะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยจะเป็นอาหารแบบที่ เขาเรียกนะ แบบออเดอร์ครับ ก็คือเป็นเป็นเชฟทำให้ใหม่ เท่าที่ดูเมนูก็ถ้าเกิดเป็นดินเนอร์อย่างเงี้ยก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมนูได้นะครับ แล้วก็อาหารเอาตรงอร่อยอร่อยเลยนะครับ เหมือนเราไปกินอาหารที่ภัตตาคารนะครับ ก็อร่อยเลย พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แชมเปญเอ่อค็อกเทลอะไรไม่ต้องพูดถึงอันเนี้ยดีเลย service ต่อไปก็คืออ่ะห้องอาบน้ำอาบน้ำอะไรมีตามปกติ แต่ห้องอาบน้ำก็จะใหญ่กว่านิดนึง ไม่ต้องรอคิวนาน พอถึงเวลา boarding อ่ะถ้าเป็นฝั่ง business class ต้องดูแลตัวเองนะครับ ก็คือต้องดูเวลาเองเดินมาเอง แต่ถ้าเกิดเป็น first class นะครับ ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่มาเรียกนะครับ แล้วก็พาเราเดินมาที่ gate นะครับ ก็จะมีทางเข้าแยกโดยเฉพาะที่เขาจะต้องเปิดโซนให้เราไปไปเดินเข้าอีกช่องทางหนึ่งก็จะไม่ต้องต่อแถวเลยนะครับ มีคนพาเดินแล้วก็อ่ะพาเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ จากนั้นก็จะเป็นโซนที่มาต่ออยู่บนเครื่องแล้วนะครับ ที่เราจะได้benefit อะไรมาเดี๋ยวรีวิวต่อไปเลยนะครับ ทีนี้รีวิวอุปกรณ์ต่อนะครับเขาให้อะไรมาบ้างหนึ่งนะครับรองเท้านะครับ slipper เปียกนะครับ ซึ่งจะเป็นชนิดที่ดีกว่าฝั่ง business class นะ business class ก็มีแต่ว่าไม่ดีเท่าอ่ะผ้าห่มนะครับอยู่แล้วนะครับผ้าห่มนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการมานั่ง first class ก็คือจะต้องเป็นชุดนอนนะครับ ซึ่งเคยรีวิวไปที่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอไม่แกะให้ดูนะ เพราะปกติไม่ใส่ชุดนอนที่ยังไม่ซักนะครับ ซึ่งเขาให้แบบไม่ยังไม่ซักมา แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ อันนี้ก็จะเป็นหูฟังอ่าหูฟังก็จะพรีเมียมขึ้นเนาะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้แกะนะครับ เป็นชุดอุปกรณ์นะครับ ที่เขาเรียกนะแบบว่าดูแลตัวเองนะครับอ่าแล้วก็น้ำนะครับก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ เฉพาะ First Class จะได้กินก็คือช็อกโกแลตอันนี้ซึ่งอร่อยมากนะครับ อร่อยมากแต่ได้น้อยอร่อยมากแต่ได้น้อยได้สองอันนะครับ อร่อยจริงๆอันเนี้ยนะครับไม่รู้เขาขายที่ไหน จังหวะนี้เราจะมาทานซาเวียกันนะ นี่นะคาเวียนะครับ วิ่ง ตายแล้วทำน้ำหก อืม ปกติก็ไม่กินนะครับคาเวียร์ ถ้าเขาไม่เสิร์ฟก็ไม่กินนะครับ อันนี้เขาเสิร์ฟ ก็ คาเวียร์ แชมเปญ อะไรแหละ happy ครับ จะบอกว่าปกติก็ไม่กินคาเวียร์นะแต่แบบ ดีมากดีมากแบบดีมากนะครับ เมื่อกี้นั่งรอ turbulence ก็เลยตอนวันนี้ก็คือมาเยี่ยม จากโซน บี ซี เอาจริงๆคือนั่ง บี ซี ก็ดีแล้วอะ แต่พอแต่พอมีเพื่อนนั่ง first class มันเหมือนบูมันเหมือน บี ซี โดนบูลลี่เลยอะทั้งทั้งที่ บี ซี มันดีมากแล้วอะแต่พอนั่ง first class ปุ๊บเหมือนบูลลี่คนอื่นไปในตัวงงมากแต่ต้องบอกอย่างนี้ทุกคนก็คือสภาพปกติจะมาจะมาจะมาอย่างเงี้ยมานั่งอย่างเงี้ยแล้วก็มาอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยคือมันไม่มีใครจริงๆมันไม่มีใครแบบไม่มีใครจริงๆแล้วแล้วมันเหงาอ่ะนั่งคนเดียวทั้ง flight อ่ะแล้วพี่พี่แบบพี่เออพี่คนดูแลอ่ะเขาก็เขาก็มีสองคนอย่างที่บอกไปเขาก็คงเหงาอ่ะแล้วก็เนี่ยเออเนี่ยบอกว่าเอ้ย MhorRitz ชวนเพื่อนมาเล่นได้นะเห็นดูทรงเหงาเหงานั่งคนเดียว
อยู่อย่างคนเหงาเหงา
MhorRitz ชวนเพื่อนมาเล่นได้นะเห็นดูทรงเหงาเหงานั่งคนเดียวเออจะสงสารตัวเองก็เลยดูสภาพเออเดี๋ยวอยู่ข้างหลังเพราะว่าจริงๆเปิดม่านข้างหลังนี้ไปนะครับก็จะเป็นโซนของ
อยู่กับความเดียวดาย
business class ซึ่งมันต่อกันแล้วก็เดินเข้ามานิดเดียวแต่ว่าอย่างจริงๆอ่ะเวลาเนี้ยจริงๆเขาต้องปิดไฟนะคือจริงๆโซนนู้นอ่ะจะปิดไฟแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะหลับกันแต่เนี้ยเนื่องจากอยู่คนเดียวย้ำนะว่าอยู่คนเดียวถึงทำได้นะก็เลย request พี่เขาว่าพี่เปิดไฟให้หน่อยอยากถ่ายคลิปมันเป็นโอกาสพิเศษแบบเนี้ย แบบ <laughs> มันมันไม่มันไม่มีอีกแล้วในชีวิตเนี้ยที่จะมานั่ง first class คนเดียว
โอกาสพิเศษสำหรับพวกเรา
เออ
พวกเรานะไม่ใช่
เออ
พวกเรา
เอาละเออที่ได้ที่ได้มาที่นี่
ที่ได้มาตรง first class
ใช่เออแต่ใดๆเราไม่ไปก้าวล่วงที่นั่งคนอื่นนะเออมีแค่นั่งรอ turbulence เมื่อกี้ไหนๆก็จะรีวิวแล้วนะให้มันแบบครบกระบวนการแล้วอุตส่าห์แบบ เสียงดังพูดบนเครื่องได้นะครับอย่างคลิปที่แล้วก็พูดไม่ได้นะก็คือต้อง ถ่ายถ่ายแล้วก็ไปพากย์เสียงข้างนอกเอานะครับอันนี้พูดได้ก็ก็พูดไปนะครับนี้มารีวิวห้องน้ำของ First Class ให้ดูว่าเป็นยังไง ซึ่งคลิปที่แล้วรีวิวแล้วนะครับ ก็จริงๆไม่ค่อยต่างจาก บี ซี เท่าไหร่แล้วจริงๆห้องน้ำ First Class ตอนแรกก็ แอบถามพี่เขาว่าแบบมีห้องอาบน้ำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไหมก็ไม่มีนะครับอุปกรณ์ทั้งหลายก็ตามปกติที่ บี ซี มีนะครับเป็นสีฟันยาสีฟัน อุปกรณ์ล้างมงล้างมือทาผงทาผิวน้ำมงน้ำหอมกระดาษเช็ดมือเช็ดหน้านะครับมีเหมือนกันนะครับ ก็อ่ะมีเป็นกระจกพอดีนะครับ ที่ประมาณนี้ นะครับอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากนะครับ
เกลี้ยง
เกลี้ยง เลยเกลี้ยงให้หมด
อันนี้อะไร
สีขาว ใส่กรีน เอาสุดท้ายอร่อยมาก ประทับใจ เมนูถัดไปนะครับ เป็น mushroom soup <laughs> ใช่ไหม
เอ่อเป็น mushroom cream
mushroom cream sauce โตน่าเกลียดมากเลยอ่ะทำกินกินแล้วหกอ่ะ บังไว้ก่อน ใช่ไหมครับอ่า หน้าตาน่าทานมากนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังนะครับ ไปกินคู่กันนะครับ อร่อย เติมอีกแล้ว โอเค ขอบคุณครับอ่าขอบคุณครับ เติมครับเติม โอ้โหแล้วแชมเปญคือแดงมากแค่นี้คือพี่เขาบอกว่าคือปกติกติกาอะไรนะกฎกติกาที่นี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แชมเปญไวน์ที่ถูกเปิด จะต้อง ทานให้หมดบน flight หรือไม่ไม่เหลือข้าม flight ถูกไหมครับหมายถึงว่าถ้าทานถ้าลูกเรือเขาเรียกอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้เรียกผู้โดยสารอ่ะผู้โดยสารทานไม่หมด ก็ก็ต้องจำเป็นจะต้องทิ้งแชมเปญขวดนั้นถูกไหมฮะอ๋อถ้าอยู่ภายในวันอาจจะพอได้ถูกไหม
ได้แต่ว่าแชมเปญไม่ได้
แต่แชมเปญไม่ได้เลย
แชมเปญจบไฟที่เชเจที
อ๋อจบ flight เททิ้งซึ่งแชมเปญเราคือยี่ห้ออะไรนะครับกองเซโคนะครับกองเซโคนะครับ ขวดละแบบน่าจะแพงอยู่หลักแตะหมื่นเนาะ
แต่
อืมแต่หมื่นครับ แล้วเราก็เลยต้องรับผิดชอบสังคมเนื่องจากนั่งคนเดียว ก็เลย ต้องรับผิดชอบ
เอาเพื่อนมาด้วย
ช่วยกันรับผิดชอบแล้วระหว่างนี้ First class มีอินเทอร์เน็ตฟรีส่วน Business class มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้แต่เสียตังค์ก็คือจ่ายตังค์เองได้เนี่ยถ้าเกิดเป็น First class นี่จะรีวิว boarding pass เขาจะเขียนมาให้เลยว่านี่ ก็จะมีรหัส Wi-Fi ตรงนี้ให้นะครับว่ารหัสอะไรนะครับแล้วก็เอามากรอกบนเครื่องซึ่งมันจะมีขั้นตอนการกรอกที่จะยากนิดนึงก็ถามพี่ๆ staff บนเครื่องได้เขาก็จะพากรอก ก็ก็ เน็ตเร็วใช้ได้เลยส่งรูปได้เมื่อกี้นะครับ ส่งรูปได้พิมพ์ข้อความนี้ได้ดู IG ได้นะครับ First Class เขาเป็นแบบให้นักธุรกิจทำงาน แบบต้องคุยงานตลอดเวลาอ่าทุกคนตอนนี้ทานอาหารอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่งพี่ๆเขากลับไปอยู่โซน Business Class เหมือนเดิมนะทีนี้จะมาให้ดูคือ รอบนี้พี่เขาคือเนื่องจากมันมีมันมีผู้โดยสารคนเดียวเนาะใน First Class อะแล้วพี่เขาก็ดูแลดีมากก็คือจริงๆ seat เราอยู่นี่นะครับ seat เราอยู่นี่แต่ว่าแบบ มันก็จะมีอาหารอะไรวางอยู่ใช่ไหมพี่เขาก็ บริการดีมากก็คือมาปูที่นอนให้อีก seat หนึ่งนะครับ ก็คือปกติอะไม่ว่าจะเป็นที่นั่งไหนก็แล้วแต่อะครับ คือเวลาเวลานอนนะครับ กับเวลาทานอาหารมันต้องมีการแบบเหมือนปรับที่นั่งระดับหนึ่งหรือไม่ก็แบบมีการมากวนผู้โดยสารระดับหนึ่งอย่างเงี้ยพี่เขาก็มาจัดแยกไว้ให้นะครับ อันนี้ให้ให้ดูให้ดูที่นอนผมก็จะเป็นที่นอนแบบเกือบเป็นเตียงเลยนะครับก็นอนได้สบายเลย ก็จะได้นอนอย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็ถึงเวลา ทานอาหารเช้านะครับสมมติว่าหลับไปเนาะพี่เขาก็จะมาปลุกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเสิร์ฟอาหารไว้ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้บอกพี่เขาว่าขอนอนให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แล้วก็เสิร์ฟอาหารให้ช้าที่สุดเพราะว่าอยากนอนนานๆเพราะพรุ่งนี้เราไปเที่ยวต่อเลยนะครับ ก็น่ารักมากนะครับ ก็ชื่นชม flight นี้นะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ ไปไงมาไงถึงนั่ง first class ส่วนตัวปกติเวลาเวลาเดินทางท่องเที่ยวอ่ะ สมัยนี้นะครับ ตั้งแต่ทำงานมีตังค์ส่วนใหญ่ก็จะนั่งเป็น business class นะครับ จริงๆ ซึ่งซึ่งส่วนตัวก็มองว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองมากๆ แล้วเพราะส่วนใหญ่อ่ะ การที่เราจองที่นั่ง business class เนี่ย จริงๆ ไม่ได้ต้องการการ service อะไรเลยนะ แต่ต้องการที่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบนอนนะครับ ชอบนอนแล้วก็เมื่อเราบินไปประชุมหรืออะไรเงี้ย ประชุมได้เลยนะครับ สดชื่นกว่าการที่แบบ นอนในท่านั่งนึกออกไหมครับเออซึ่งถ้าเกิดได้นอนในท่านอนเลยมันก็น่าจะสดชื่นกว่าอะไรเงี้ยครับก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจริงๆ business class เนี่ยถือว่าสบายสุดๆแล้วนะครับสำหรับตัวเองนะ อันนี้นั่ง first class ว่าอันนี้ ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ ก็คืออ่าใช้ตั๋วแลกไมล์นะครับ เพราะตัวเองมีตั๋วแลกไมล์ นะครับ ก็ซึ่งตั๋ว flight เนี้ยเป็น flight ที่สมัยจองตั้งแต่สมัยที่ตั๋วแลกไมล์ของการบินไทยมันแลกยากๆ ก็คือจองตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วข้ามปีนะ ใช้เวลาประมาณ สามร้อยห้าสิบ วันในการจองล่วงหน้า ก็คือพอ flight มันเปิดปุ๊บเรารีบจองเลยนะครับ ของ First Class เนี่ยตอนนั้น ซึ่งสมัยก่อนอะ flight แลกไมล์ First Class การบินไทยอะจองยากมากจองยากสุดๆนะครับ เราก็เลยจองข้ามปีมาแล้วก็ เนี่ยก็เลย เนี่ยข้ามปีมาจนถึงวันเนี้ยก็เลยได้มาบินจริงๆ ก็เลยได้บิน First Class ถ้าค่าในสภาวะปกติจะไม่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 ต้องบิน First Class นะไม่จำเป็นนะครับประจวบเหมาะกับจังหวะที่บอกบอกไปว่ามันไม่มีผู้โดยสารคนอื่นบน First Class จริงๆนะครับส่วนใหญ่เขาก็นั่งกันอยู่บน Business Class นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกมันเพียงพอแล้ว แล้วก็ flight มันหกชั่วโมงเองอ่ะมันก็ไม่ได้แบบ ต้องการ service อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่มีคนก็โชคดีไปก็เลยได้ถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนดูกันซึ่งก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้กะจะมาทำงานมาถ่ายคอนเทนต์อะไรด้วยซ้ำนะครับจริงๆส่วนตัวเนี่ยเป็นคนใช้ benefit จากการตั๋วแลกไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า สะสมแต้มบัตรเครดิตนะครับ จริงๆตอนนี้ ไมล์ที่เหลืออยู่อะ เหลืออยู่ประมาณสองล้านกว่าไมล์นะครับ แต้มบัตรเครดิตอยู่ประมาณสามล้านกว่าแต้มนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมด ก็เลยอ่ะ flight ไหนว่าง จองทิ้งไว้ จองเป็น first class ก็ได้ อย่างมาอย่างมาญี่ปุ่นไป ที จี หกสองนะครับ จากกรุงเทพ จากกรุงเทพมาที่โอซาก้านี่นะครับ ใช้ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ไมล์นะครับ แล้วก็เสียค่าภาษีสนามบินอีกจำตัวเลขไม่ได้จริงๆแต่คิดว่าน่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ น่าจะประมาณหมื่นสองพันบาทนะครับเนาะก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ทำให้ได้นั่ง first class ในวันนี้นะครับเนาะถ้าใช้บัตรเครดิตเป็นใช้ไมล์เป็นนะครับ ก็จะได้ benefit อะไรบางอย่างในชีวิตแบบนี้ก็ มีนะครับอืมรีวิวให้ฟัง เดี๋ยวแปรงฟันแล้วก็ ไปนอนแล้ว เห็น พอ ดูแลดีมาก จนถึง วินาทีสุดท้ายก่อนนอนดีครับเจอกัน เอ่อพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมารีวิวต่อนะครับ ดีครับ เช้าแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ย้ายจากด้วย จากนี้ มานั่งทานอาหาร โต๊ะนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าอาหารมื้อเช้าเป็นยังไงนะครับ เป็นเหมือน main course ของ flight นะครับ จริงๆก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรให้ต้องรีวิวแล้ว ถ่ายไปจนหมดแล้วนะฮะเดี๋ยว ลงไปปิดคลิปอีกทีนึงก็คือลงไปข้างล่างเครื่องเลย หลังจาก landing นะครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังสรุปคลิปจบอีกทีนึงนะครับ อ่าลงจากอ่าเครื่องบินมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โอซาก้าแล้วนะครับ ก็รีวิวนะครับชั้น First Class แบบที่จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะทำรีวิวอย่างที่บอกไปนะครับ ก็การบริการนะครับของทางการบินไทยนะครับ ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมนะครับ บนบันไดเลื่อน อ่ะโอเค เอาใหม่เริ่มใหม่ การบริการนะครับของพี่ๆการบินไทยนะครับ ก็ยังน่าประทับใจเหมือนเดิมเขาก็ดูแลดีอยู่แล้ว แล้วรอบนี้อย่างที่บอกไปเป็นคนเดียวบนบนชั้น first class แล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่มากกว่าผู้โดยสารนะครับ ก็เลยทำให้โดนลุมดูแลนะฮะก็ก็ถือว่า อึ๊บอ่ะก็ถือว่าดีไปเลยนะครับ ก็โชคดีไปเลยนะครับ ก็กลายเป็นยิ่งเต็มที่เข้าไปอีกนะครับแล้วอันนี้ก็ให้คะแนนบวกนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจนะครับ ของ flight นี้ไม่รู้ว่าเขาดูรีวิวคลิปที่แล้วหรือเปล่านะเขาอะไม่เรียกคุณท่านนะ <laughs> รู้สึกประทับใจส่วนนี้ รอบที่แล้วคอมเมนต์ไปว่าเขาอะเรียกคุณท่าน ก็คือเขาไม่ดูหน้าเราเลยอะหน้ามันก็ไม่คุณท่านอะแล้วรอบนี้เขาเรียกคุณลีดหรืออะไรเขารู้จักก็เรียกคุณลีดก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเด็กกว่าอาจจะแบบเรียกเรียกคุณเฉยๆเราก็ไม่โกรธนะครับ ก็ถือว่าให้เกียรติแล้วแต่อย่าเรียกคุณท่านขอร้อง <laughs> อันนี้รีวิวจากคลิปที่แล้วรอบนี้เขาแก้ไขแล้วเขาเรียกเขาเรียกคุณลีดคุณหมออะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่ง happy นะครับ อันนี้ happy แล้ว ยังคงยืนยันคำเดิมว่าถ้าใครสตังค์เหลือนะครับ จะนั่ง first class ก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆ business class นี่ก็ดีเพียงพอมากๆแล้วนะครับ ไม่ไม่สำหรับลีดไม่ไม่จำเป็นต้องนั่ง first class นะครับ ถ้าไม่ใช่แบบ เนี้ยแลกไมล์ได้หรือว่าโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คงไม่ได้นั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว First Class การบินไทย กรุงเทพโอซาก้า flight ที จี หกสองสอง แบบนั่งคนเดียวในชั้น First Class นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ